สวัสดีครับนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะครับ กลับเข้าสู่ช่องอาราม ช่องของครูอามเองนะครับ วันนี้ครูอามก็จะมีแบบฝึกหัด DLTV ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า มาฝากกันนะครับ เป็นแบบฝึกหัดชุดที่ ยี่สิบแปด โจทย์ปัญหา การบวก ลบ คูณ หาร เศษส่วน ระคนนะครับ ความยากง่ายจะเป็นเช่นไร เราไปพบกับโจทย์กันได้เลยครับ
สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกๆคนนะครับ วันนี้มาพบกับครูอามในแบบฝึกหัดชุดที่ ยี่สิบแปด นะ โจทย์ให้แสดงวิธีทำนะครับ ข้อหนึ่ง สองเศษสามส่วนสี่ลบเศษห้าส่วนหกนะครับ คูณด้วยหนึ่งเศษหนึ่งส่วนเก้า นะอ่ะขั้นแรกนะครับ ลอกโจทย์ลงไป สองเศษสามส่วนสี่นะครับ ลบเศษห้าส่วนหกนะลูก คูณด้วยหนึ่งเศษหนึ่งส่วนเก้านะครับ ขั้นตอนแรกเราเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะครับนะตัวแรกนะตัวกลางคูณตัวล่างบวกตัวบนนะครับสองคูณสี่เป็นแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดนะครับ เขียนเศษสิบเอ็ดส่วนสี่นะครับ ลบด้วยเศษห้าส่วนหก คูณ ตัวกลางคูณตัวล่างนะครับหนึ่งคูณเก้าได้เก้า เก้าบวกหนึ่งกลายเป็นสิบ เขียนเศษสิบส่วนเก้านะครับ มีคูณหรือหารให้ดำเนินการคูณหรือหารก่อนนะครับนะข้อนี้จะต้องนำเศษห้าส่วนหกคูณกับเศษ สิบส่วนเก้าก่อนนะครับ หาตัวหารร่วมนะครับ เอาแม่สองเข้าไปหาร สองคูณสามเป็นหก สองคูณห้าเป็นสิบนะครับ บรรทัดต่อไปบนคูณบนล่างคูณล่างนะครับ เป็นเศษสิบเอ็ดส่วนสี่ลบด้วยนะ ห้าคูณห้าเป็นยี่สิบห้า เก้าคูณสามเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับ บรรทัดต่อไปนะ เท่ากับนะครับ การลบเศษส่วนต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้น คูณไขว้นะครับ เศษสิบเอ็ด ส่วนสี่ก็ไปคูณกับเศษยี่สิบเจ็ดส่วนยี่สิบเจ็ดนะครับ ลบด้วยเศษยี่สิบห้าส่วนยี่สิบเจ็ดไปคูณสลับนะเป็นเศษสี่ส่วนสี่นะครับ บนคูณบนล่างคูณล่างนะครับสิบเอ็ดคูณยี่สิบเจ็ดนะครับ ได้สองร้อยเก้าสิบเจ็ด สี่คูณยี่สิบเจ็ดนะครับได้หนึ่งร้อยแปดใส่หนึ่งร้อยแปดลงไป ลบด้วยนะครับ ยี่สิบห้า คูณ สี่ ได้ หนึ่งร้อย นะ เขียนเศษ หนึ่งร้อย ส่วน หนึ่งร้อยแปด เท่ากันนะครับ ต่อไปลบกันนำ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ลบ หนึ่งร้อย นะครับ ก็เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ใช่ไหม เขียนเศษ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ส่วน หนึ่งร้อยแปด นะครับ เปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละ นะ จะได้เป็น หนึ่ง เศษ แปดสิบเก้า ส่วน หนึ่งร้อยแปด นะครับ อ่า เขียนตอบเป็นเลขไทยครับ อ่า เรียบร้อยในข้อที่หนึ่งนะครับ ต่อไปข้อสองนะครับ สอง เศษสาม ส่วนสี่ ลบ เศษห้า ส่วนหก คูณ หนึ่ง เศษหนึ่ง ส่วนเก้า นะครับ ตัวเลขเหมือนเดิมนะครับ นะ ที่เพิ่มมาก็คือจัดกลุ่มมาให้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องดำเนินการในวงเล็บเสียก่อนนะครับ อ่า ลอกโจทย์ลงไป ในวงเล็บ สอง เศษสาม ส่วนสี่ ลบ เศษห้า ส่วนหก นะครับ คูณด้วย หนึ่ง เศษหนึ่ง ส่วนเก้า ขั้นตอนแรกเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะครับ จะได้ในวงเล็บเศษ สิบเอ็ด ส่วนสี่ ลบเศษห้า ส่วนหก วงเล็บปิดนะครับ คูณด้วยเศษ สิบ ส่วนเก้า นะครับ อ่า ดำเนินการในวงเล็บก่อนนะครับ คูณไขว้เข้าไปนะลูก เศษ สิบเอ็ด ส่วนสี่ ก็ไปคูณด้วยเศษ หก ส่วนหก นะครับ ลบเศษห้าส่วนหกนะ ก็ไปคูณสลับนะ ไปคูณกับเศษสี่ส่วนสี่ เสร็จแล้วทั้งหมดคูณด้วยเศษสิบส่วนเก้านะครับ ต่อไปบนคูณบนล่างคูณล่างนะครับ สิบเอ็ด คูณหก ได้หกสิบหก นะ สี่คูณหกเป็น ยี่สิบสี่ นะครับ ใส่ ยี่สิบสี่ ลบกับ ห้าคูณสี่เป็น ยี่สิบ ใส่ ยี่สิบ นะครับ ส่วน ยี่สิบสี่ ใส่วงเล็บนะ เสร็จแล้วทั้งหมดคูณด้วยเศษ สิบ ส่วนเก้า บรรทัดต่อไปเหลือ สี่สิบหก ใช่ไหม เศษ สี่สิบหก ส่วน ยี่สิบสี่ คูณด้วยเศษ สิบ ส่วนเก้า นะครับ อ้าวนำแม่สองเข้าไปหารนะครับ สองคูณสิบสอง เป็น ยี่สิบสี่ สองคูณยี่สิบสาม เป็น สี่สิบหก ใช่ไหม ต่อไป สองคูณหก เป็น สิบสอง สองคูณห้า เป็น สิบ นะครับ นะ เพราะฉะนั้นจะเหลือเพียง ยี่สิบสาม คูณห้า ใช่ไหม ตัวบนอ่ะ ยี่สิบสาม คูณห้า ได้ หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ ใส่ หนึ่งร้อยสิบห้า นะ ส่วนนะครับตัวส่วนก็คือหกคูณเก้านะครับหกคูณเก้าเป็นห้าสิบสี่นะลูกนะเป็นเศษเกินใช่ไหมเราก็เปลี่ยนกลับคืนให้เป็นจำนวนคละนะครับเพราะฉะนั้นตอบสองเศษเจ็ดส่วนห้าสิบสี่นั่นเองนะครับเขียนตอบเป็นเลขไทยครับอ่าเสร็จเรียบร้อยในข้อที่สองนะครับอ่าต่อไปข้อสามนะครับนะเขียนโจทย์ลงไปเลยห้าเศษสองส่วนห้าหารนะครับหารหนึ่งเศษแปดส่วนสิบ บวกเศษสี่ส่วนเก้านะครับขั้นตอนแรกนะครับเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะครับนะตัวแรกก็คือเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นเขียนเศษยี่สิบเจ็ดส่วนห้านะครับหารด้วยนะเศษสิบแปดส่วนสิบใช่ไหมบวกเศษสี่ส่วนเก้านะครับจะเห็นว่าในข้อนี้มีการหารขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นดำเนินการหารก่อนนะครับเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนนะครับอ่าก็ถ้ากลับเศษเป็นส่วนก็กลายเป็นเศษสิบส่วนสิบแปดแล้วก็บวกกับเศษสี่ส่วนเก้าใช่ไหมสำรวจหาตัวหารร่วมนะครับห้าคูณหนึ่งเป็นห้า ห้าคูณสองเป็นสิบนะครับเก้าคูณสองเป็นสิบแปด เก้าคูณสามเป็นยี่สิบเจ็ด สองคูณหนึ่งเป็นสอง สองคูณหนึ่งเป็นสองนะครับเพราะฉะนั้นเขียนตอบนะเท่ากับนะครับตัวบนก็จะเหลือเพียงสามใช่ไหมก็คือเศษสามส่วนหนึ่งบวกกับเศษสี่ส่วนเก้านะครับขั้นตอนต่อไปบวกนะครับทำตัวส่วนให้เท่ากันกระจายนะครับในวงเล็บเศษสามส่วนหนึ่งก็ไปคูณกับเศษเก้าส่วนเก้าบวกกับเศษสี่ส่วนเก้านะครับบนคูณบนล่างคูณล่างก็จะได้เป็นเก้าคูณสามเป็นยี่สิบเจ็ดเศษยี่สิบเจ็ดส่วนเก้าบวกกับเศษสี่ส่วนเก้านั้นคำตอบคือเศษสามสิบเอ็ดส่วนเก้านะครับเปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละนะครับเก้าคูณสามเป็นยี่สิบเจ็ดนะเหลือเศษสี่นะครับเพราะฉะนั้นตอบสามเศษสี่ส่วนเก้านะเขียนตอบเป็นเลขไทยครับต่อไปข้อสี่นะเขียนโจทย์ลงไปนะครับในวงเล็บหนึ่งเศษสามส่วนแปดบวกเศษห้าส่วนหกนะครับคูณด้วยหนึ่งเศษสองส่วนห้าอ่าเท่ากับนะขั้นตอนแรกเปลี่ยนขั้นตอนแรกเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะครับตัวแรกก็คือหนึ่งคูณแปดได้แปดใช่ไหมแปดบวกอีกสามเป็นสิบเอ็ดนะเขียนเศษสิบเอ็ดส่วนแปดนะครับบวกนะบวกกับเศษห้าส่วนหกนะใส่วงเล็บเข้าไปนะครับคูณห้าคูณหนึ่งได้ห้า ห้าบวกอีกสองกลายเป็นเจ็ดนะครับเขียนเศษเจ็ดส่วนห้านะขั้นตอนต่อไปดำเนินการในวงเล็บก่อนนะครับ นะ คูณไขว้ลงไปนะลูก เศษสิบเอ็ดส่วนแปดก็ไปคูณกับเศษหกส่วนหก บวก เศษห้าส่วนหก ไปคูณกับเศษแปดส่วนแปดนะครับ เสร็จแล้วคูณด้วยเศษเจ็ดส่วนห้า นะ บนคูณบนล่างคูณล่างนะครับ สิบเอ็ดคูณหกได้หกสิบหก นะครับ เขียนเศษหกสิบหกส่วนอะไร แปดคูณหกเป็นสี่สิบแปดนะ เพราะฉะนั้นเศษหกสิบหกส่วนสี่สิบแปดนะครับ บวก ห้าคูณแปดเป็นสี่สิบ หก แปด สี่สิบแปดนะครับ ตัวส่วนเท่ากันแล้ว นะ ใส่วงเล็บเข้าไป เสร็จแล้วทั้งหมดคูณด้วยเศษเจ็ดส่วนห้านะครับ จับบวกกันได้เลย หกสิบหก ไปบวกกับสี่สิบนะ ได้หนึ่งร้อยสี่ใช่ไหมครับ นะ เศษหนึ่งร้อยสี่ส่วนสี่สิบแปด คูณด้วยเศษเจ็ดส่วนห้านะครับ อ้าว นำแม่สองไปหารนะ สองไปหารสี่สิบแปดได้ยี่สิบสี่ใช่ไหม สองไปหารหนึ่งร้อยสี่ได้ห้าสิบสาม นะครับ เพราะฉะนั้นบนคูณบนล่างคูณล่างก็จะเป็นห้าสิบสามคูณเจ็ดใช่ไหมครับ ห้าสิบสามคูณเจ็ดได้สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ใส่เศษสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดลงไป ยี่สิบสี่คูณห้านะครับ ได้หนึ่งร้อยยี่สิบ เพราะฉะนั้นเขียนเศษสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ เปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละ เพราะฉะนั้นตอบ สามเศษสิบเอ็ดส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบนั่นเองนะครับ นะ เขียนตอบเป็นเลขไทยครับ ต่อไปข้อที่ห้านะครับ เขียนโจทย์ลงไป สามเศษสามส่วนเจ็ด คูณด้วย ห้าเศษหนึ่งส่วนสี่ บวกเศษสองส่วนสาม นะ อ่า เปลี่ยน จำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะครับ สามคูณเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสามเป็นยี่สิบสี่นะครับ เขียนเศษยี่สิบสี่ส่วนเจ็ด คูณนะครับ เศษ ยี่สิบเอ็ดส่วนสี่นะครับ บวกเศษสองส่วนสาม นะ ในโจทย์มีการคูณนะครับ เพราะฉะนั้นดำเนินการคูณก่อนนะลูก นะ สำรวจหาตัวหารร่วมนะครับ เจ็ดคูณหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดคูณสามเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับ สี่คูณหนึ่งเป็นสี่ สี่คูณหกเป็นยี่สิบสี่นะ เพราะฉะนั้นบนคูณบน ล่างคูณล่างนะครับ หกคูณสามเป็นสิบแปด ใส่สิบแปดลงไปนะครับ หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งใช่ไหม เศษสิบแปดส่วนหนึ่งบวกเศษสองส่วนสามนะครับ เพราะฉะนั้นจะได้เป็นสิบแปดนะครับ บวกกับเศษสองส่วนสามใช่ไหม ตอบได้เลยนะครับ ก็คือสิบแปดเศษสองส่วนสามนั่นเองนะครับ เขียนตอบเป็นเลขไทยนะครับ ต่อไปข้อหกนะครับ แปด เศษหนึ่งส่วนสาม หารนะครับในวงเล็บหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่ลบเศษสามส่วนสิบนะครับ เปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะครับ ก็จะได้เป็น แปดคูณสามเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหนึ่งเป็นยี่สิบห้านะครับ เขียนเศษยี่สิบห้าส่วนสาม หารในวงเล็บนะครับหนึ่งคูณสี่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า นะก็จะเขียนเศษห้าส่วนสี่นะครับ ลบเศษสามส่วนสิบ ข้อนี้นะมีวงเล็บนะครับดำเนินการในวงเล็บก่อน คูณไขว้นะครับ เศษยี่สิบห้าส่วนสามหารในวงเล็บนะลูก เศษห้าส่วนสี่ไปคูณกับเศษสิบส่วนสิบนะครับ ลบเศษสามส่วนสิบไปคูณกับเศษสี่ส่วนสี่ นะ บนคูณบนล่างคูณล่างนะครับ จะได้เป็นห้าคูณสิบเป็นห้าสิบ สี่คูณสิบเป็นสี่สิบนะครับ ลบด้วยสามคูณสี่เป็นสิบสองนะครับ ก็เขียนเศษสิบสองส่วนสี่สิบ นะ ต่อไปเขียนเหมือนเดิมนะครับ ตัวหน้า ในวงเล็บนะครับห้าสิบลบสิบสอง เหลือสามสิบแปดนะครับ เขียนเศษสามสิบแปดส่วนสี่สิบนะลูก เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนนะครับอ่ะเปลี่ยนเลย นะ สำรวจหาตัวหารร่วมนะครับนำแม่สองเข้าไปหานะ สองไปหารสี่สิบได้ยี่สิบใช่ไหม สองไปหารสามสิบแปดได้สิบเก้านะครับ บนคูณบนล่างคูณล่างนะครับยี่สิบห้าคูณยี่สิบ ได้ห้าร้อยใส่ห้าร้อยนะครับ ตัวส่วนก็คือ สามคูณกับสิบเก้าได้ห้าสิบเจ็ดใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นตอบเป็นจำนวนคละนะก็จะเป็นแปดเศษสี่สิบสี่ส่วนห้าสิบเจ็ดนะครับ เขียนตอบเป็นเลขไทยครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยในข้อที่หกนะ เสร็จกันไปแล้วนะครับกับหกข้อนะ การบวกลบคูณหารเศษส่วนและจำนวนคละนะครับ ในแบบฝึกหัดชุดที่ ยี่สิบแปด นะลูก ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องอารามนะครับ ก็สามารถกดติดตามได้เลยนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะลูก สำหรับวันนี้ความต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ